เอาละครับพบกันในเกมของ Zone4 อะไรกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในวันนี้วันอังคารนะครับ ก็จะมีการอัปเดต patch นะครับ ในทุกวันอังคารนะ ก็ วันนี้นะครับวันที่ 4 กรกฎาคมก็มีการอัปเดต patch เข้ามานั่นเองนะครับ เรามาดูดีกว่า ว่าในการอัปเดตครั้งนี้มีอะไรนะครับ ก็จะมีแก๊ง war ใช่ไหมแก๊ง war คือเพิ่มเงินรางวัลเข้ามานะครับ เพิ่มเงินรางวัลจากอันดับที่1นะครับเงินรางวัล 10 ล้านเป็น 50 ล้านนะครับ อันดับที่ 2 จาก 5 ล้านเป็น 20 ล้านนะครับ และ อันดับที่ 3 และอันดับที่4นะครับ2ล้านเป็น 15 ล้านนะครับ แล้วเราก็มาดูไอเทมที่เพิ่มเข้ามาในไข่ Luck Egg นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ หัวประดับหัวใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นหลังนะครับตัวแรกนี่เป็นหลังนะครับ อันนี้น่าเป็นบนหัวตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นแหวนนะครับ โอ status นี่ก็จะมี ถ้าเป็นประดับหลังใช่ไหมก็มี H ATK Gift อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะสวยสวยดีนะครับ status ก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ ที่บนหัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ราคาก็น่าจะ ว่าก็ทรงดีอยู่ถ้าเปิดได้นะครับ เอาล่ะเราไปดูในตัวเกมกันดีกว่าว่าอัปเดตอะไรเข้ามานะครับ หลักๆน่าจะเห็นแค่ไข่นั่นแหละตอนเนี้ย เอาละครับตอนนี้ผมก็อยู่ในเกมของ Zone4 อะไรกันแล้วนะครับ เรามาดูดีกว่าว่า ใน shop ที่อัพไข่มานี้หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ มาเราก็มาตรงนี้นะครับนี่นะครับ Lucky Egg นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้มันไม่ได้เขียนว่า Lucky Egg ใช่ไหม <laughs> มันเขียนว่า Luck Egg นะครับนี่ก็คือไข่ Lucky นะครับไข่ Lucky Egg คือไข่ความโชคดีนะครับไข่ปริศนาสามารถสุ่มรับเครื่องแต่งกายระดับสูงและไอเทมมากมายเรามาดูดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างครับ ก็นี่สามข้างบนตัวนี้ก็คือสิ่งที่เข้ามาใหม่นะครับ แต่ส่วน ตัวนี้ก็จะเป็นของเก่านะตั้งแต่ตรง Radio Hip Hop นะครับ ก็ไปนี่เป็นของเก่าแล้ว นะครับ ของที่แย่ที่สุดก็จะเป็นพวกบัตร arcade นะครับ ที่ผมว่าก็ไม่ได้มองว่าแย่นะ มันก็เอาไปลงดันได้ต่อนะครับ ส่วนสลิงที่ผมขอผ่านแล้วกันไม่อยากได้นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาลองเปิดดูแล้วกันนะครับสัก เท่าไหร่เรามีอยู่ตอนนี้เราได้5ฟองนะครับ ประมาณไม่ใช่5ดิ ฟอง อ่ะ1 2ประมาณ3ฟอง ที่ผมจะได้เปิดได้3ฟองนะครับ อ่ะเรามาดูของใหม่นะครับ ก็คืออันนี้ของใหม่เนาะแล้วก็ของอัปเดตเก่านะครับอันไหนที่มีเป็นราคาก็น่าจะเป็นตัวของใหม่นั่นแหละนะครับ แล้วก็ตรงนี้ กดวนตรงนี้นะครับ คือผมพูดเลยว่าผมเปิดไข่ผมยังไม่ได้อะไรที่ดีๆเลยนะ ก็อยากจะลองได้ดีๆสักครั้งนะครับ ตอนนั้นผมเปิดผมได้นี่มั้งผมได้ บัตรลงดันนะครับดันจีนนะ เอาละเดี๋ยวเราลองไปเปิดดูแล้วกันนะครับจริงๆ มันจะเปิด เซิร์ฟเวอร์ได้ละผมประจำอยู่เซิร์ฟเวอร์11แล้วกัน <laughs> พอดีน้องมันพาลงดันอยู่นี่บ่อย อ่ะ โอเค เราจะลองเปิดดูนะครับอาจจะเข้าใน room เหมือนเดิมนะ โอเคต้องเข้ามาในนี้นะครับ ลองเปิดดู โอ้โหบัตรลงดัน โอ้โหฮาเลม ฮาเลมตลอดไปไหมเนี่ย โอ้ มันแตก3อัน เทรดได้ป่ะ ได้ป่ะ เทรดได้ป่ะ เทรดได้ป่ะ เทรดได้ คุ้มแล้วโอ้โหคลิปนี้ผมได้แล้วนะครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แต่คนก็เปิดได้เยอะอยู่นะ ไม่เป็นไรก็ถือว่า ขายแล้วกัน คลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยในการทำคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ ไปละเจอกันครับ